สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆชาวหนังกลางแปลงแล้วก็สวัสดี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับทางช่อง Winai Sutthi นะฮะ เรา นะครับมาดูช่วง มืดค่ำนะครับกลางคืนบ้างนะตอนนี้ นะครับ ทางพิธีกรรมทางศาสนานะครับ พระภิกษุก็กำลังที่เจริญพุทธมนต์นะครับ อยู่นะครับตอนนี้ก็ โอ้นานตั้งนานนะครับ ฝั่งทางมหรสพนะครับที่จัดงานตอนนี้ครับพี่น้องก็เริ่มที่จะเข้ามาแล้ว นะครับ เพื่อที่จะมาเที่ยวมาชมนะครับ ฝั่งโน้นก็จะมีนะฮะ มี ที่ทำบุญนะครับให้พี่น้องได้มาทำบุญนะ หลายอย่างนะครับต้อง ถ้า พี่น้องมาชมแล้วก็ มาดูได้แล้วก็มาทำบุญได้นะครับท
เบอร์5 เบอร์5เอาเช็ดเช็ดเช็ด
ี่วัดบ้านฝ้ายนะครับ ตำบลสวายเจียมอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ก็วันที่25นะครับเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่25นะเดือนธันวาคม 2568 จนถึงวันที่ 2 มกราคม 2569 นะครับ ก็รอพิธีการนะครับ จบแล้วก็จะมีมหรสพนะครับภาพยนตร์มาฉายนะ
โซดาอยู่ฝั่งนี้โซดาสิง
ฝั่งนี้นะครับ
แล้วก็น้ำมันพืชขวดเล็ก
ท่านผู้ชมก็มาบางส่วนนะฮะมานั่งดู ฝั่งโน้นก็จะเป็น
95 โซดาเห็นไหมไอที่เป็นโซดาสิงอ่ะ
นะ ตักไข่ปลา นะครับ ก็มีรางวัลมากมายนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมไปดูนะครับว่ามีรางวัลอะไรบ้าง
ยกไปจากกลางนี่เนอะ
พี่น้องที่มาเที่ยวนะครับก็มา ตักไข่ปลากันเยอะนะครับนี่ ร้านค้าก็เยอะเหมือนกันครับตลอดเลย ฝั่งนี้ด้วยนะ
บังสกุลให้คลุมผ้า
22มาม่า
นะครับที่ศีรษะของท่านในเวลานี้ครับ
ตักไข่ปลา คนก็มา
ท่านที่มีผ้าขาวบังสกุล
ร่วม ตักไข่ปลากันเยอะเหมือนกันนะครับ
สีน้ำยาล้างจานถุงสีน้ำเงิน
ไข่ปลาพาโชค
ขวามือ
ตอนนี้ปลดด้ายมงคลออกจากศีรษะมาผึ่งไว้ครับ ด้ายมงคลจากศีรษะมาผึ่งไว้แล้วก็คลุมผ้าขาว
แต่คูปองจะอยู่ฝั่งโน้นฮะ
ท่านใจ
ให้กับ
ยังเตรา
เอานอนง่วงนอน
อยู่ทางด้านหน้าคลุมผ้าขาวเลยครับผ้าขาวคลุมเลยครับ ผ้าขาวคลุมเลยครับ ด้ายมงคลลงจากศีร้ษะได้เลยครับด้ายมงคลลงจากศีรษะ
โอ คนเริ่มทยอยมาแล้ว เออ ทยอยมาแล้วทยอยมาแล้ว
ผ้าถุงผ้าถุง
និយាយតែរឿងត្រឡប់
เอาหนึ่งแฟ้ม
เดี๋ยวพระสงฆ์ท่านจะดูผ้าข้างศีรษะเหมือนเราได้เกิดใหม่
เดี๋ยวเราไปดูอุโบสถนะครับ ขายของเล่นนะเจ้าของ
นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568เข้าปี 2569 คนที่เกิดปีชงปีนี้
อุโบสถนะครับหลังใหม่ของวัด บ้านฝ้ายนะครับหรือวัดประชาสามัคคีบ้านฝ้าย
ปีชวดนะปีหน้า
นะฮะ
2569 ปีชวด
ผ้าขาวม้า
ชง 100%
นี่ครับไฟประดับนะอย่างสวยงามนะครับ
ไปหยิบเลยครับคุณพี่หยิบผ้าเลย
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
นะ
ทางทิศตะวันตก
ปีมะเมีย
ของวัดนะฮะ
ปีเถาะปีละกาเป็นปีร่วมชงนะ
เดี๋ยวเราไปดู ทิศตะวันออกนะทิศตะวันออก
เอาท่านใดจะเข้าบังสกุลตอนนี้นั่งเลยครับเข้านั่งเลย
ทิศตะวันออก ของวัดนะครับเดี๋ยวไปเราจะไปแล้ว
เข้านั่งเลยคลุมผ้าขาว ชักบังสกุลด้านล่างให้นะ ท่านใดที่ไม่บูชาหาครูก็ไม่เป็นไรตอนนี้มานั่งเลยครับมานั่งเลยเพราะว่าจะบังสกุลตอนนี้จับปัจจัยที่ผูกอยู่ตรงหน้าผากที่หนึ่งนะขออนุญาต
จุดตรงนี้สวยนะครับ
เจ้าภาพพร้อมกราบนิมนต์พระสงฆ์มาบังสกุลครับ
ก็คนมาถ่ายรูปกันเยอะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการนะครับ มาบูชาธูปเทียนได้นะครับตรงนี้ ก็จะเป็น กองอำนวยการ บูชานะครับธูปเทียน ตอนนี้ก็จะเป็นพระป่าลอยฟ้านะ
สาธุ ตอนแล้วเดี๋ยวเราจะรอรับพรก่อนกราบพระเสร็จแล้วเราถึงจะเด็ดด้ามมงคลพร้อมกันทุกท่านที่มาถึงแล้วนั่งลงรอรับพรนะครับตอนนี้จะขอเชิญคณะเจ้าภาพได้น้อมถวายจตุปัจจัยกำไรที่พิรามน้อมถวายพระครูโกศลธรรมสถิตเรียนเชิญครับ
ด้านหน้าอุโบสถนะครับ ด้านหน้าอุโบสถบ้านฝ้าย ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีอยู่ครับ ข้างในโบสถ์นะ
ขอผาริตาศรีสุธรน้อมถวายพระอาจารย์ลิขิต เรียนเชิญพ่อวรบุษารามน้อมถวายพระเรียนเชิญครับ
ด้านหน้าโบสถ์นะครับ พี่น้องก็เริ่ม
คณะเจ้าภาพน้อมถวายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทุกท่านเตรียมกรวดน้ำรับพร
ร่วม ทำบุญเยอะนะครับเริ่มมา ทยอยมาแล้วนะครับ
อุทิศส่วนกุศลให้แก่บุพการีชนผู้มีพระคุณรวมถึงตัวท่านเองด้วยนะครับขอกราบนิมนต์พระสงฆ์อนุโมทนาครับ
มาถ่ายรูปนะครับ
ยะถาวะริวหานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
พี่น้องก็เริ่มที่จะทยอยเข้ามานะครับภายในวัดแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นร้านค้านะนี่ร้านค้า ตลอดแนวนะทางเข้า
จันโท ปนรโสยะถามณิโช
ไป ข้างในงานนะครับ
ติระโสยะถา
ในงานในด้านความบันเทิงนะครับ ตรงนี้นะ ครับ ตลอดแนวนะนี่
ภวันตราย
ไส้กรอก
โย
พรุ่งนี้ ไม่รู้จะเป็นอะไรลิเกหรือเปล่านะครับยัง ไม่แน่ใจนะครับลืมฮะ ได้ดูป้ายอ่ะ เนี่ย วิภา ตาฟาร์ม วันนี้ก็จะเป็นสวนสนุกนะครับ ของเล่นหลากหลาย ป่าโป่งบานลม ม้าหมุนนะสำหรับเหมาะสำหรับเด็กๆนะ นี่ก็เป็นป่าโป่งนะครับ ปลาหมึกปลาอะไรขายหมดนะก๋วยเตี๋ยวมีหมดนะ คืนนี้ก็จะเป็นดำรงภาพยนตร์ นะฮะหนังกลางแปลง ให้ชมนะคืนแรกเลย นะฮะ ร้านค้าก็อยู่ข้างๆพี่น้องท่านผู้ชมก็รอมาชมแล้วเนี่ยนะ นั่งแต่ละจุดแต่บนศาลนะ
ขอเชิญทุกท่านอภิวาทพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
มุมข้างนอกนะครับที่เราเห็นโบสถ์นะครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ด้วยไฟประดับนะครับสวยๆ นะ
โน่นโน่นโน่นน้ำมันพืชคนเล็ก
มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
คืนแรกก็จะเป็นภาพยนตร์นะครับของดำรงนะครับ
มัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
น่าจะ ยังไม่ลองเสียงนะ พิธีการทางศาสนายังไม่เสร็จนะครับ
สังฆังนามามิ ทุกท่านที่มีได้มงคลอธิษฐานตั้งใจเก็บได้มงคลที่ท่านถืออยู่เลยครับ
โอ้ FC ครับนี่ FC ถูกใจตลอดนะ
เก็บตั้งใจเก็บเลย ตั้งใจเก็บเลย
โอ้นี่ก็ โอ้ FC ดูหนัง
ตอนนี้เป็นได้มงคลที่ท่านจะไปผูก
เดี๋ยวรอนะครับรอพิธีการทางศาสนาเสร็จ
แขนให้ลูกให้หลานผูกแทนมอเตอร์ไซค์ผูกพวงมาลัยรถยนต์
ก็จะ ไม่รู้จะได้เปิดเพลงหรือเปล่านะแต่ไม่รู้เลย
ท่านที่มี ดอก
นะครับ
ขันครูอยู่นะ ให้ไปกราบองค์ท้าวเวสสุวรรณเลย
รอดู
ท่านที่มีขันครูอยู่นะครับที่มี กลวยขันครูอยู่เนี่ยให้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ นะฝากดวงไว้กับท้าวเวสสุวรรณให้ปกปักรักษาคุ้มครอง
นะครับท่านผู้ชม เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะ
นะครับส่วนท่านมีรถ
บางส่วนก็ทำบุญครับแต่บางส่วนก็มาอยู่นี่เลยรอ
นะให้ไปบูชาแม่ย่านาง ตอนนี้ลุกได้เลยนะครับ
นะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณนะ
พระเถราจารย์จะลงจากอุโบสถแล้วนะครับ
ผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ
ตามบารมี
สวัสดีครับ
นะครับของพระครูโกศลธรรมสติ นะครับได้เมตตา